หลังจากที่พวกเฮาครับทำภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อคืนนี้ ก็มาต่อกันที่นครพนมครับ เพื่อมาไหว้ เลี้ยวซ้ายครับ เออ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เพื่อมาไหว้ปู่สัตตนาคราชนะครับ ผู้ที่เป็นใหญ่ในลุ่มแม่น้ำโขงในโซนนี้นะครับ ผู้เพิ่นปกปักรักษาเนาะ ได้พาลูกๆ ครับ พ่อฟูได้พาลูกๆ มาไหว้เพื่อขอพรจากเพิ่นนะครับ ก็สิมี <coughs> แดงศรีวิไลเฮา <coughs> รวมไปถึงพี่ปรารถนานะครับ แล้วก็พี่เค โดยเฉพาะน้องธิดาลาวครับ ต้องมาทำที่ลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ เพราะว่านะครับ เขามีความเชื่อว่า ทั้งสองลุ่มแม่น้ำเนี่ยนะครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนี่ย ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้การดูแลของปู่นาคราชนะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งน้ำโขงเนี่ย มีความเชื่อกันว่า องค์ปู่พญานาคเนี่ยที่ปกปักรักษาอยู่สองลุ่มน้ำนะครับ ที่นั่นเนี่ยสองฝั่งลาวไทยครับ จึงเปรียบเสมือนลูกเต้าเหล่ากอของเพิ่นเนาะนะครับ คันบ่แม่นลูกหลานบ่ได้ทำบุญร่วมกันก็คงจะบ่มีโอกาสได้มาพบมาพ้อกันครับ งดงามแฮงครับพี่น้องครับ มื้อนี้พี่ไอ้ครับ พี่ไอ้ไม่ได้มากับเพื่อน เนื่องจากว่าพี่ไอ้ต้องเร่งกลับไปเรียนนะครับ ขึ้นรถที่ บขส. นครพนม โอ้ เดี๋ยวพ่อผู้พามาเบิ่งทางพี้ก่อนครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังปล่อยน้ำให้ปู่สัตตนาคราชครับ พ่นลงแม่น้ำโขง เฮาสิไปตรงเอาน้ำมนต์เนาะจักหน่อยครับ เนี่ยครับ องค์พญานาคนามพญาศรีสัตตนาคราช ที่สถิต ณ แท่นอันเป็นเอกมงคลตนนี้นับเป็นพญานาคที่สั่งสมบุญญาบารมี และอิทธิฤทธิ์อันล้ำเลิศ เป็นผู้ก่อกำเนิดแม่น้ำอุรงคณฑี หรือแม่น้ำโขงในปัจจุบันนะครับ นับเป็นพญานาคที่มีคุณอเนกอนันต์ เป็นมิ่งขวัญของบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองขจรไกล ชาวนครพนมร่วมใจอัญเชิญให้มาสถิต แผ่บุญญาฤทธิ์บารมี ก่อเกิดคุณความดี เป็นศรีสง่าคุ้มครองปวงประชา สุขถ้วนหน้าอยู่เป็นนิจ เศรษฐกิจฟูเฟื่องชั่วกาลนาน ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ โอ้ เนาะ สาธุครับ นี่ครับ ปู่สัตตนาคราชจะมีองค์เป็นสีทองครับ ท่านจะมีองค์เป็นสีทองงาม แล้วพ่อผู้สิพาย่างมาหม่องนี้ครับ เพื่อ แต่จริงๆ ลานไหว้เพิ่นอยู่ฟากพุ้นครับ แต่ว่าพ่อผู้สิพามาเอาน้ำมนต์ โอ้ พามาเอาน้ำมนต์ที่เพิ่นพ่นลงมาเนาะ โอ้ งามแฮงครับพี่น้องครับ ป๊าด พามากราบขอพรครับพี่น้องครับ โอ้โห พ่อภูลงมาตรงนี้ครับ ได้น้ำมนต์ ย่างลอดถ้ำตรงนี้ไป นี่คือที่เพิ่นไหว้กันเนาะนะครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นไหว้กันอยู่ตรงนี้นะครับ ของบวงสรวงเพิ่นที่มาไหว้กัน ที่มาไหว้ตรงนี้นะครับ โอ้ งามเลยเนาะ พู้นนะครับพี่น้องครับ งดงามแฮง เพิ่นพ่นน้ำมนต์ลงมาเนาะ ผู้ใดที่ได้ย่างลอดครับ ลอดลงมาเลยครับ ลอดลงมาเลย ลอดเอาน้ำมนต์ลงมา ลอดเอาน้ำมนต์ลงมา ย่างลงมา แดงแก่งละวาครับ <coughs> พญาสัตตนาคราชนะครับ ของจังหวัดนครพนม เอ้า คือบ่ย่างมา ย่างเอาน้ำมนต์มานี่แหม <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ เป็นเฮ็ดดีแฮงครับ อ่อนซ้อน ย่างมาเลย ย่างมาเลย ย่างมา ย่างมา เอาน้ำมนต์เพิ่น ที่เพิ่นพ่นออกจากปากเพิ่น คนสิโด่งสิดัง มันสิเฮ็ดหยังแปลกๆหมู่ดอกครับ สิได้หยังแปลกๆหมู่ดอก แดงแก่งละวาศรีวิไลครับ <laughs> เดี๋ยวเฮาลงกินข้าวนี่เลย
ครับผม
แล้วเรียกแม่ผึ้งอยู่ที่ไหนแม่ผึ้ง อยู่ไสล่ะ อยู่ในนี่บ่ อยู่ในนี่บ่ พาเด็กๆลงมากินข้าวตรงนี้เลยนะ เนี่ย <coughs> งดปิดแผ่นทองนะครับ เดี๋ยวพ่อภูพาขึ้นไปเบิ่งนิดนึงครับ ขึ้นไปเบิ่งนิดนึง
หนูไปตรงนั้น
ไปอ้อมทางนี้สิลูก โน่นไปอ้อมลงมาฝั่งนั้น ไปอ้อมกันไป พี่ปาดด้วยไป โอ้ งาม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 พี่น้องครับ งามแฮง โอ้นะ สวยงามมากครับ งามแฮง โอ้ เนาะ ผู้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นอีหลีค่ะ ศรัทธาแฮงครับ มากราบมาไหว้
นี่มันตัวใหญ่
พนมมือด้วยสิ อธิษฐานมาด้วย นี่น้ำมนต์ องค์ปู่สัตตนาคราชท่านโปรยน้ำมนต์ให้ด้วย
มันไปเอา
เอาละ อย่าเอาคักเอาแน่กว่าหมู่หลาย
บ่ได้พนมมือกินนี่แสดงว่านี่ปาดไป
นั่นน่ะ
ก็ลงมาใหม่
เปียกพอดี
ไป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 อีก ไปอีก
โอ้ คือสิเอาคักเอาแน่แท้
อาบน้ำจ้า คันสิปานนั้น
เอาสบู่กับแชมพูบ่ล่ะ เอา อธิษฐานมาใหม่ อธิษฐานมาใหม่ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ อธิษฐานดีๆ อธิษฐานดีๆ ขอให้เพลงโด่งดัง มีชื่อเสียงดังก้องไกล ขอให้คนรู้จักทั่วไป มีงานจ้างเข้ามาหลายๆ
เสียงแม่วะ
โอ้ย ขวดแม่ฮันนี่ติดโตตลอด
เปียกหมดแล้ว
พกไปเรื่อยๆ ลูก พกแม่ฮันนี่ไปนำมาละ ถูกต้องละ อันนี้เขาคิดเองครับ เขาบ่ได้นั่นเด้อ พี่น้องจะด่ามากับมา <coughs> เราไม่ได้บอกไม่ได้อะไรหรอกครับ มันอยู่ที่ตัวเขาแหละ เขามีความศรัทธา มีความเชื่อครับ เขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ เขามีความเชื่อยังไง ศรัทธายังไง เขาก็ทำตามนั้น ตามที่เขาเข้าใจเนาะ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ปลดปล่อย <laughs> เนาะ ปลดปล่อยเต็มที่วะ ปลดปล่อยลูกสาวเต็มที่วะมื้อนี้ <laughs> ถือว่า
เสร็จสิ้นภารกิจของเพิ่นเด้ เพิ่นอัดเสียงแล้วแล้ว
เสร็จสิ้นภารกิจ ก็เลยพามาปลดปล่อย แนวเพิ่นจะกินคักๆ ก็ชาบู อ๋อ เสียงบึ้มๆ อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งลาวครับพี่น้องครับ ฝั่งลาว เป็นหยังก่อน ก็ถอกหิน
เขาถอกหิน
ถอก
มันดังเลย
เขาทำอะไรนะ
<coughs> เป็นภาษาลาวอีหลีครับพี่น้องครับ ภาษาไทยเฮาก็เท ภาษาบ้านเพิ่นก็เป็นถอก เอาละ เอาละ เอาละ
เอาอีกเย็น
มันสิไข่ก่อน
เอาไป พ่อแดง หนูจะพาไปเอาน้ำมนต์ พาไปเอาน้ำมนต์
พ่อแดงเอาก่อนหนูอีก
เอาอีก เอาอีก
เออ เออ
เอาสบู่วะ หลายคน
เอาสบู่บ่นะ
เอาสบู่วะล่ะ แชมพูนำ
เอาไปสามรอบแล้วสบู่ไปแล้ว
ปกติเพิ่นสิบ่เปิดทุกมื้อครับ <coughs> มื้อนี้โชคดีจังได๋บ่รู้ แสดงว่าเพิ่นอยากให้น้ำมนต์ทีมบ้านศรีวิไลเฮาบ่ เพิ่นจะโปรยน้ำมนต์ให้บ่ บุญวาสนามาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น ปกติเพิ่นบ่เปิดเด้เนาะ ปกตินี่คือจะเปิดเป็นเวลา เปิดเป็นเวลา
มายามใดก็บ่ท่วม เพิ่นเปิดน้ำบ่
เออ บ่ท่วมจักเทื่อ แต่รอบนี้ท่วม โอ้ ดีดี โชคดีแฮงนะ โดยเฉพาะน้องธิดาลาวครับ เพิ่นสิถามตลอดว่าอยากไปตรงที่องค์พญานาคพ่นน้ำ อยากไปตรงนั้นว่าซั่น เพิ่นบอกมาโดนละ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยพาแวะครับ พาแวะ <coughs> เนาะ ตั้งกอดจอดเลย เขาเอิ้นภูทอกครับ ทอกก็คือเดียวดาย เป็นภูเขาอยู่ที่อยู่เดียวดายครับ คำว่าทอกเนาะ เป็นภูเขา ภูเขาอยู่โดดๆ
ทำไมเขาไม่เอาที่ดินมาถม ไม่เอามาถมน้ำโขง
ถมทำไมอะลูก
จะได้เดินข้ามมาง่าย
ๆ ว้าย ตั้งแต่มีสะพานก็ยังย่างบ่ได้อยู่
ถ้าเอา
เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดฝั่งนั้นก็น่าจะเฮ็ดประมาณเฮานี่แหละเนาะ
ที่ดินมาถมแม่น้ำโขงต้องใช้ที่ดินฟรีไม่เท่าไหร่
ไหลไปกับน้ำหมดเลย
ไม่เหลือหรอก <laughs> ไปกินข้าวกัน <laughs> เอ้ย องค์ปู่พญานาคครับ ปู่สัตตนาคราช ท่านจะมีองค์สีทองเหลืองอร่ามงามมาก ผู้ที่เป็นลูกเป็นเต้า เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเท่านั้นแหละครับ ที่สิได้มากราบมาไหว้และมีความเชื่อเนาะ ถ้าใครไม่มีความเชื่อ ก็เลื่อนผ่านนะครับ ไม่ดราม่า คนที่มีความเชื่อ ก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมากราบนะครับ มาขอพรนะครับ ไปกินข้าวกัน <laughs>